สี่ สาม สอง หนึ่งไป ไปสุดทางเลยสามร้อยห้าสิบ ซ้ายสี่ ติดที่ขวาอ่าซ้ายอยู่ขวาอยู่ เหลืออีกร้อยเมตรซ้ายสี่ข้างหน้า
ร้อยเมตร
ซ้ายสี่ แล้วก็ซ้ายอยู่ขวาอยู่ ซ้ายอยู่ข้างหน้า ตามทางเลยตามทางเลย เออขวาอยู่ ขวาอยู่ ไปอีกร้อยเมตรซ้ายอยู่ผ่านต้นไม้คู่ซ้ายอยู่ ไปเจ็ดสิบ ซ้ายสามขวาอยู่ ซ้ายสามขวาอยู่ ขวาอยู่แล้วไปอีกห้าสิบ ซ้ายอยู่ ซ้ายอยู่ตรงนี้ แล้วไปอีกร้อย ขวาอยู่แคบ ข้างหน้าร้อยขวาอยู่แคบ ไปหกสิบซ้ายอยู่ ตามทางเลยข้างหน้าเป็นซ้ายอยู่ ร้อยยี่ขวาอยู่ อีกห้าสิบเมตรขวาอยู่ ขวาอยู่ตรงนี้ เราไปอีกร้อยซ้ายสาม ข้างหน้าสุดทางซ้ายสาม ซ้ายสามตรงนี้ ไปเจ็ดสิบขวาอยู่
เลาะชายเลยนะ
ครับ ข้างหน้าเป็นขวาอยู่ ขวาอยู่แล้วก็ซ้ายขวา แล้วก็ซ้ายขวา ไปอีกห้าสิบเมตรแยกซ้ายสาม เข้าทางขวาเนี่ยตรงแอโร่ซ้ายสามแยกซ้ายสามไป
ครับตาย
แล้วไปสี่ร้อยเมตร ตามแอโร่เลย เหลืออีกสามร้อยตันซ้ายติดแยกขวาทันทีแคบ เหลืออีกสองร้อย ตันซ้ายติดแยกขวาทันที ซ้ายแล้วก็ขวา
เสร็จแล้ว
เหลืออีกร้อยเมตร ซ้ายแล้วก็แยกขวาทันที แคบ ซ้ายแล้วก็ขวาทันที
ขวาทันที
ขวาขวาทันทีขวาทันที สามร้อยเจ็ดสิบ แยกซ้ายก่อนทีตัน เลขสองร้อย เลข
แยกซ้ายก่อนที่ตัน
หนึ่งร้อยแยกซ้ายก่อนทีตัน แยกซ้ายก่อนทีตันนี่นี่แถวเนี้ยเนี่ยดูดีดี เฮ้ยนี่ไงแยกซ้ายก่อนทีตัน
โอเค
ร้อยเจ็ดสิบตันซ้าย ที่แอโร่เห็นยังตันซ้าย
โอเค
ไปตันซ้ายไป แล้วไปอีกร้อย แยกขวา แยกขวาแล้วเจอร่อง แยกขวาแล้วร่องทันทีเนี่ยแยกขวานี่นี่นี่ดูดีๆ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ทางตรง แล้วไปอีกร้อยเมตร ทางตรงร้อยเมตรซ้ายสามข้างหน้าซ้ายสาม ตรงเนี้ยซ้ายสาม ไปไปอีกสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบทางตรงหลุมสองตกใจ เหลืออีกสองร้อย หลุมสองตกใจข้างหน้าเหลืออีกหนึ่งร้อยหลุมสองตกใจ ไม่มีแล้ว
ขอเช็คของตกใจก่อนว่าขนาดไหน โอเค
แล้วก็ไปอีกสองร้อย ซ้ายสี่ติดตันซ้ายทันที ซ้ายสี่ติดตันซ้ายทันที ตันซ้ายตันซ้ายตันซ้าย
นี่นะ
ใช่ใช่ใช่ ไปอีกสองร้อย หลุมไปอีกห้าสิบเมตรแยกขวาสาม เลยหนึ่งร้อยหลุมสามตกใจหลุมสามใจตัวเบาเบา
โอ้โห
แล้วไปอีกห้าสิบเมตรแยกขวาสาม
ขวาสาม
แยกขวาสามไป ไปอีกสี่ร้อยห้าสิบ แยกขวาสามเข้าทางหญ้า เหลืออีกสี่ร้อยเมตรยาวเลย เหลืออีกสามร้อยแยกขวาสาม เหลืออีกสองร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อยแยกขวาสามดูดีๆแยกขวาสามอย่าอย่าอย่าไปเลย เดี๋ยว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 เลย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  เออ
เมื่อกี้ใช่ไหม
เดี๋ยว มี เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดู
มันมีเหมือนอะไรอยู่ข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้ามันข้ามถนนป่ะ
ลองลองลองดูลองดูข้างหน้าก่อน
มันข้ามถนนนะ
มันเป็นแยกขวาสาม ถ้าไม่มีก็ล่องล่องเดิม
ใช่ไหม
เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละลองลองเมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลองเมื่อกี้
โอเค
ดูแนวแนวต้นไม้พี่ แยกขวาสาม ว่าอาจะไม่มีแอโร่บอกงานเนี้ย ระยะใกล้เคียงต้อง ตัดสินใจเลย
เนี่ยเหมือนเจอร่องนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ขวาสาม
โอเค อ่ะต่อ
ต่อสองร้อยห้าสิบเมตรที่ตันซ้าย สุดทางไปอีกร้อยเมตรตันซ้าย อีกร้อยเมตรตันซ้าย ตันซ้ายแล้วแยกตรง ตรงไป ไปอีกร้อยแปดสิบ สี่แยกเยื้อง
อันนี้ตันซ้ายใช่ไหม
อ่าสี่แยกเยื้องไปทางขวา
อ๋อ
มันตรงไปอ่ะมันจะไปทางขวาเดี๋ยวดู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  อ่าไปทางขวาโอเค
โอเค
ไปอีกสี่ร้อยเมตรขวาสาม เหลืออีกสามร้อย เหลืออีกสองร้อย เป็นขวาสามนะตามทางเมน เหลืออีกหนึ่งร้อยขวาสามตามทางเมน ขวาสามไป ขวาสาม และต่อด้วยแยกขวาทันทีแยกขวาอีกทีหนึ่ง แยกขวาแล้วไปอีกสองร้อย แยกซ้ายก่อนบ้าน เหลืออีกหนึ่งร้อยแยกซ้ายแยกซ้ายสาม แต่ตรงแอโร่เนี่ย ไปอีกสองร้อยห้าสิบตันขวา เหลืออีกสองร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อยตันขวา ห้าสิบเมตรตันขวา ตันขวาต่อได้เจ็ดสิบตันขวาอีกทีหนึ่ง อีกห้าสิบเมตรตันขวาอีกทีหนึ่ง ตันขวา สองร้อยหกสิบ หลุม ทางตรงหลุมแล้วก็ห้าสิบเมตรตันซ้าย เหลืออีกร้อยเมตรหลุมสองตกใจ หลุมสองตกใจ
ขวา
อ่าแล้วก็ไปตันซ้าย ตันซ้าย
โอเค
ไปอีกร้อยแยกขวา สามตกใจ แยกขวาสามสามตกใจ เนี่ยสามตกใจแถวเนี้ย ดูดีๆ
โอเค ขวา
ขวาขวาแยกขวาไป แล้วไปอีกสามร้อยเมตร สามร้อยตันซ้าย เหลืออีกสองร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อยตันซ้ายข้างหน้าตันซ้ายห้าสิบเมตรตันซ้าย
โอเค
ร้อยเมตรหลุมสองตกใจทางตรง อีกห้าสิบเมตรหลุมสองตกใจแล้วไปอีกร้อยเจ็ดสิบจากหลุม โอเคผ่าน
อัน
ที่ตันซ้าย ทางหน้าตันซ้าย
ซ้าย
ซ้าย แล้วไปอีกสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบสี่แยกซ้าย
ไม่เห็นแท็กเลยใช่ไหม
ครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสี่ร้อยเหลืออีกสามร้อยสี่แยกซ้าย แคบ เหลืออีกสองร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่แยกเบาดู arrow arrow
ซ้าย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 
ซ้าย แล้วไปอีกสามร้อย ตีตันซ้ายลงเนินสองตกใจ เหลืออีกสองร้อย หนึ่งร้อยตันซ้าย ลงเนินไปลงเนินไปตันซ้าย
โอเค
แล้วไปอีกห้าสิบเมตรตันขวา อีกห้าสิบเมตรตันขวา ไหนตันขวาข้างหน้าเนี่ยขวา
ขวาขวาขวา
ขวาแล้วก็ซ้ายอยู่ ซ้ายอยู่ขวาอยู่
ซ้ายอยู่
อ่าตามทางเลยตามทางเลยซ้ายอยู่ อ่าดูดูร่อง
เราไปทางไหนอะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนเลย
ไปตรงนี้ซ้าย
เออไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่า อ่าส่งได้ส่งเลย
แหวนแล้ว บอกพี่ธีรพันธ์ละละวินนะ พี่ธีรพันธ์หนึ่งวินให้หน่อย
ไม่ไม่เขาเขาต้องให้เน
ดึงวินไปที่รถไถเลยป่ะ
เดี๋ยวนะไอ ถอยก่อนถอยถอย จะได้เข้าล้อ ถอยอีกถอยอีก ถอยอีกถอยอีกถอยอีก โอเค วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น เดี๋ยว
ไหม <coughs> แต่งตัวก่อนไหมหรือก็ค่อยไป
ครับ ไปไปพ้นทางกันได้พี่
อ่ะใส่เบล ไปก่อนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแป๊บ
ครับ เดี๋ยวนะ อ่ะจอดตรงนี้ก็จอดตรงนี้กัน
โอเค ไป
เรารู้สึกต้องไปขวานะ
ขวาใช่ไหม
ครับ <laughs> มันเลือกลายไม่ได้เลยเนาะ
ไม่เป็นไร แต่นั้นมันดันอย่างเดียวมันก็แล้วแต่จังหวะไม่เป็นไร
แต่ได้ยินไอ้เดือดความได้ยินนะพี่
ได้ยินครับปกติครับ
โอเค
ขวานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่อยๆไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อไปตันขวา